ถ้าเป็นตัว 2,000 อ่ะมันจะมีแค่ 2 ปลั๊กถนนลื่นปุ๊บมันก็จะปรับมาที่ 4A ให้เองครับเป็น Flow Forming มีน้ำหนักเบาผมเนี่ยสูงประมาณ 173 เซนติเมตรนะครับเรายืนที่รถเนี่ยอันนี้ทำมาให้เป็นตัวกาไฟนะท่ออินเตอร์นะครับเนี่ยเป็นการ wrap สีใหม่นะครับมันจะเป็นสีที่ออกเป็นสี brown อ่ะคันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าหยุดเราหยุดคันหน้าไปเราไปแต่ว่าต้องผมอะไรปุ๊บมันก็จะร้อนอุ่นขึ้นมาให้เราเลยเบาะจะเอาเป็นเบาะเย็นเบาะอุ่น สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมใน channel นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับพามาชมรถคันนี้ที่รอส่งมอบอยู่มันคือ Ford Everest Platinum คุณผู้ชมราคาเนี่ย 2,279,000 บาทนะครับเป็นราคารถเปล่าๆเลยนะครับแล้ว Platinum ผมบอกเลยว่าถ้าจะซื้อ Platinum เนี่ยต้องใช้การจองแบบออนไลน์เท่านั้นนะครับออนไลน์คือจองในเว็บของ Ford แล้วก็เลือกลงโชว์รูมว่าจะมาลงโชว์รูมไหนนะครับแต่ถ้ามาลงโชว์รูมเกษตรเนี่ยบอกเลยว่าได้รถเร็วแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีโควต้าได้รถคันนี้ได้เยอะมากนะครับคันนี้ ชุดแต่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นชุดก่อนที่ดูคลิปก่อนหน้าใช่ไหม ที่ผมลงไฮไลท์ให้ดูเนี่ยมันเป็นชุดแต่งครบมาแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวรอส่งมอบเดี๋ยวผมจะมาพามาดูว่ามันทำอะไรกันบ้างเบื้องต้นเรามาดูส่งตัวขุมพลังเครื่องยนต์ก่อนว่าคันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ยังไงกันบ้างนะครับเราเปิดมาเลยนะคันนี้เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 3,000 คุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับ เป็น V6 3,000 นะ250 แรงม้านะครับ600 แรงบิดนะแรง torque 600 เลยเกียร์ออโต้10 speed มีเข้าเกียร์ธรรมดาบวกลบได้นะครับทีนี้ความพิเศษของเครื่อง 3,000 เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่าเครื่อง 3,000 เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ประกอบอังกฤษนะครับมีบางคนมาเม้นของผมว่าคันนี้ประกอบเขมร <laughs> ไม่ใช่นะครับประกอบที่อังกฤษนะครับเครื่อง 3,000 แล้วเอามายกใส่ประกอบที่ไทยอีกทีหนึ่งก็คือมายกประกอบเนี่ยที่ไทยนะครับแต่เครื่องเนี่ยทำมาจากอังกฤษ made in England เลยนะครับความพิเศษของเครื่องตัวนี้คืออะไรต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องที่อึดถึกทนเลยนะครับแล้วมันใช้มานานมากๆของ Ford เขามีเนี่ยเขาก็ไปใส่ในแบรนด์ค่ายของเขาเนี่ยก็อย่างเช่นพวกจากัวพวกนี้ที่ใส่กันแล้วก็ตัวนี้นะครับความจริงตัว 3,000 ที่เป็น V6 จริงของมันเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเยอะมากคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมทั้งดุ้นเลยนะตัวเครื่องเนี่ยนะครับแล้วก็เหล็กอลูมิเนียม แต่ทีนี้พอมาใส่ในตัว Everest ซึ่ง Everest เนี่ย body นะครับ body มันเป็น body รถประมาณนี้ใช่ไหม เขาก็เลยต้องทำการลดน้ำหนักลงนะครับโดยการเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมผสมกราไฟต์เข้าไปนะครับเราจะเห็นชิ้นส่วนกราไฟต์ตรงนี้ครับไม่มีค่ายไหนทำมาจากโรงงานนะถ้าไม่ใช่รถราคาแบบ 5-6-7 ล้านนะครับอันนี้ทำมาให้เป็นตัวกราไฟต์นะท่ออินเตอร์นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวกราไฟต์นะครับแล้วเครื่องเนี่ยก็มีฝาโฟมปกติเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นตัวซับเสียงกันความร้อนเนี่ยเป็นฝาโฟมนะครับตัวนี้ ตัวเบรกเนี่ยเป็น electronic brake booster คุณผู้ชมจะสังเกตว่าตรงคำว่า upper lower เนี่ยที่อยู่ข้างหลัง upper lower นั่นคือเป็นตัวเบรกนะเป็นกล่องเบรกนะครับควบคุมเบรกเพราะอะไรครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันมีระบบที่เขาเรียกว่าระบบขับเคลื่อนของรถแต่ละโหมดนะครับมันจะมีอย่างเช่นโหมดวิ่งในโคลนวิ่งในทะเลทรายนะครับ โหมดถนนลื่นฝนตกพวกนี้แต่ละโหมดเนี่ยการใช้งานมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะเขาเรียกว่า ถ้าเราหมุนไปใช้โหมดไหนเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะมีอะไรบ้างมีเบรกนะคุณผู้ชมมีเกียร์ที่เปลี่ยนไปนะมีพวงมาลัยที่เปลี่ยนไปทุกอย่างจะทำงานสัมพันธ์กันหมดในหมดทั้งหมดแต่ละโหมดนะครับคือจะบอกว่าผมขายรถมาเนี่ย ถ้าอยู่แบรนด์ฟอร์ดนะครับประมาณ5ปีแล้ว แล้วจะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกนะที่ยอดขายเอเวอเรสต์เนี่ยแซงยอดขายกระบะคุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเป็นรถฟอร์ดนะครับที่เราขายกันเยอะๆจะเป็นรถกระบะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่มาพศเนี่ยตั้งแต่ปลายปี67จนถึง68มาเนี่ยกลายเป็นว่าเอเวอเรสต์อ่ะยอดขายเยอะกว่าเรนเจอร์นะครับ ผมอยู่เกษตรนวมินทร์มาเฉลี่ยเราขายอ่ะเราตีกลมๆเลยเดือนละ100คัน ปกติเป็นกระบะประมาณ70เอเวอเรสต์30ตอนนี้เอเวอเรสต์70กระบะ30นะครับกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยเปิดใจมาซื้อเอเวอเรสต์มากยิ่งขึ้นอาจจะมาจากแบรนด์เจ้าตลาดหลายเจ้านะแล้วก็มาลองเล่นเอเวอเรสต์ดูนะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้มาเยอะนะครับทีนี้ สิ่งที่มันแตกต่างกับตัว 2,000 เนี่ยมันต่างตรงไหนบ้างนะครับหนึ่งแหละในส่วนของตัวพัดลมรีเลย์นะครับมันจะมีขนาดตัวรีเลย์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตัวรีเลย์เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ควบคุมการทำงานพัดลมหน้าเครื่องโดยการที่เอาเครื่องยนต์มาหมุนให้นะปกติถ้าเป็น รถรุ่นเก่าเราหรือค่ายอื่นๆนะเขาจะมีตัวสายพานใช่ไหมโยงมาที่ตัวพัดลมสตาร์ทเครื่องปุ๊บเครื่องหมุนก็มาหมุนพัดลมด้วยเท่ากับว่าเครื่องเนี่ยมันไปใช้พลังงานจากตัวเครื่องแบ่งปันให้กับตัวพัดลมแต่อันนี้มันเป็นรีเลย์ควบคุมการทำงานก็คือทำงานแยกใครแยกมันไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ทำงานเต็มร้อยไปเลยไม่ต้องแบ่งให้ใครนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการวางนะครับสังเกตดูดีๆนะของ Ford นะครับผมเปิดมาทุกยี่ห้อแล้วนะรถเจ้าตลาดนะครับของ Ford เขาจะวางส่วนของตัวท่อแอร์อยู่ฝั่งนี้ซึ่งฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่ไม่ร้อนผู้ชมมันไม่ใช่ฝั่งที่เป็นตัวเทอร์โบฝั่งเทอร์โบอ่ะมันจะร้อนอันนี้ฝั่งนี้มันจะมีแค่แบตเตอรี่กับพวกไดชาร์จนะครับอัลเทอร์เนเตอร์ ตัวนี้มันจะไม่ร้อนทำให้แอร์เนี่ยมันเย็นไวนะปรับอุณหภูมิได้ไวถึงที่เขาบอกว่ารถฟอร์ดมันแอร์เย็นนะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่12โวลต์80แอมป์นะครับให้กำลังตัวนี้นี่800 CCA นะค่า CCA คือเยอะมากๆนะ CCA ยิ่งเยอะเนี่ยหมายความว่ามันจะสตาร์ทได้ติดง่ายในอุณหภูมิที่มันต่ำนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างจากตัว 2,000 ตรงไหนบ้างก็คือส่วนของตัวปลั๊ก ECU ครับตรงนี้คือเป็นตัวปลั๊ก ECU ก็คือตัวกล่องควบคุมครับจะมีเพิ่มขึ้นมาสังเกตดูนะถ้าเป็นตัว 2,000 อ่ะมันจะมีแค่2ปลั๊กนะครับมีแค่2ปลั๊กตรงนี้นะ ตัวเครื่องกับตัวเกียร์ใช่ไหมแต่อันนี้มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีระบบในส่วนของตัว 4A นั่นก็คือการขับเคลื่อน4ล้อแบบ ออโต้นะครับก็คือว่าออโต้ยังไงสมมุติเราขี่รถอยู่เราใช้ 4A เนี่ยเราขี่อยู่ถนนดำปกติแล้วเราหักลงทางดินเลยเนี่ย ด้านล่างมันจะมีตัว G sensoring นะมันจับไปตรงไหนบ้างตรงนี้ครับ จะสังเกตเห็นของฟอร์ดนะตัวนี้จะมีส่วนตัวสีๆอยู่ตรงเบรกเนี่ยมันคือระบบ ตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนนะครับหรือ G sensoring ว่าตอนนี้รถสะเทือนแบบนี้คืออยู่ในโหมดไหนควรใช้แบบไหนโหมดไหนยังไงเขาก็จะปรับให้อัตโนมัติตามระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งถามว่าแบบนี้ไม่ได้มีแค่ฟอร์ดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเจ้าตลาดบางเจ้าไม่มีแน่นอนนะครับเพราะบางทีก็มีแค่ไว้ปรับไฟหน้าอย่างเดียวถ้ามีคือเป็นแบรนด์พวกแบบแพงๆพวกยุโรปนะพวก Lexus พวก BMW Mercedes-Benz เนี่ยเขามีพวกนี้มานานแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของตัว ด้านหน้าแล้วก็ชุดแต่งกันบ้างนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นคันนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะเป็นการ wrap สีใหม่นะครับมันจะเป็นสีที่ออกเป็นสี brown อ่ะสีออกน้ำตาลนะในกล้องผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมองเป็นสีอะไรแต่คือคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับมันจะออกเป็นคล้ายๆสี brown เพราะลูกค้าเอเวอเรสต์บอกเลยว่า wrap กันเยอะมากเนี่ยดูคันนี้ก็ได้เนี่ยคันนี้ก็ wrap เป็นสีแบบสีฟ้า blue แบบของ Porsche ใช่ไหมเห็นไหมแพลตินัมเหมือนกันส่วนคันนี้ wrap ออกมาเป็นแบบสี brown ออกเป็นทองทองอย่างนี้คุณผู้ชมนะเป็นความพรีเมียมแล้วก็ดูแบบ ดูมีอายุนิดนึงใช่ไหมนะไม่ใช่นะมีอายุเป็นหรูหรานะครับเป็นวัยผู้ใหญ่กำลังดีเห็นรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ผมเป็นแบบ คนที่เห็นน่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันมีความ luxury มากๆนะสำหรับตัวคนที่แต่งแบบนี้แล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยเราเพิ่งเอามาติดนะครับแพลตินัมปกติ wrap สีเนี่ยเราต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะแล้วเอามา wrap แล้วก็มาแปะเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในบริเวณด้านล่างนี้ผู้ชมตรงนี้นะที่ผมชี้อยู่เนี่ย ตรงนี้จะบอกว่าเราไม่ได้ wrap นะครับเราทำการ พ่นสีใหม่เพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาคือการ wrap เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าชุดสเกิร์ตเนี่ยนะครับมันเป็นวัสดุคนละวัสดุกับวัสดุที่มันมากับรถอ่ะเป็นอย่างนี้ วัสดุรถคือออกเป็นแบบแข็งๆหน่อยใช่ไหมมีเหล็กมีอะไรนะครับอันนี้มันเป็นวัสดุพลาสติกทั่วไปทีนี้เวลาเราเคย wrap สติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ปุ๊บ เข้าไปเนี่ยไอ้ขอบมุมพวกนี้มันไม่ค่อยเข้านะครับก็เลยทำการทำสีใหม่นั่นเลยนะก็คือทำสีให้มันเป็นสีนี้ ด้านล่างจะได้ไม่ต้องมานั่ง wrap กันให้มันปวดหัวนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์4จุดนะครับไม่มี6จุดแล้วนะมีแค่4จุดแล้วนะครับด้านหน้า4จุดเซ็นเซอร์4จุดมีกล้อง360องศาให้ตรงนี้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนี่เมื่อก่อนมีดราม่านะเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วเดี๋ยวรถพังนะโอ้โหบอกเลยว่าเปลี่ยนกระจังหน้าผมเปลี่ยนมาเป็นพันๆคันแล้วนะครับไม่มีคันไหนพังเพราะการเปลี่ยนกระจังหน้าสักคันนะครับนะมันโอกาสพังน้อยมากๆนะแค่เปลี่ยนกระจังหน้าแค่นี้เองแล้วก็นี่ระบบเรดาร์ยังมีให้เหมือนเดิมรุ่นนี้มีระบบเรดาร์ Adaptive Cruise Control นะที่ผมเคยบอกว่าขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองมันเป็นข้อดียังไงมันทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านหน้ารถตรงกระจกนะครับกล้อง ADAS คือข้อดีคือเวลาที่เราขับฝนตกหรือว่ามีหมอกหนักเนี่ยเราเปิดใช้ระบบตัวนี้ให้มันขับเองรักษาระยะห่างเองถ้ามันมีพื้นผิวหรือวัตถุใกล้ๆเนี่ยมันจะเบรกให้เองด้วยแล้วคันหน้าติดไฟแดงมันติดให้ด้วยนะครับคันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าหยุดเราหยุดคันหน้าไปเราไปแต่ว่าต้องไม่เกิน3วินะจะออกตัวให้เลยนะครับถ้าเกิน3วิก็ต้องเหยียบคันเร่งใหม่นะครับเพื่อรีซูมเข้าไปทำงานใหม่นั่นเองนะครับกระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้ตัดสเปคอะไรบ้างก็ตัดสเปคทิ้งในเรื่องของตัว เซ็นเซอร์ไม่มีแล้วนะครับเหลือเพียงแค่4จุดทำไม Ford ถึงตัดออกนะครับนะหนึ่งนะครับเขาไม่ต้องการขึ้นราคารถนะเพราะต้นทุนมันเยอะนะครับไม่ต้องการขึ้นก็เลยตัดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งนะครับถามว่าไอ้ถอยจอดไม่จำเป็นเหรอนะครับซึ่งต้องบอกว่าคนซื้อรถประเภทนี้เอเวอเรสต์คุณผู้ชม ไม่ใช่คันแรกครับแล้วก็เป็นคนที่ขับเนี่ยเข้าซองออกนอกซองเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วลูกค้าเนี่ยพอไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาไอ้ระบบเดิมที่มันทำงานเนี่ยมันก็เพี้ยนเพราะว่าล้อมันมีความกว้างยิ่งขึ้นนะครับฟอร์ดก็เลยมองเห็นว่าโอเคลูกค้าที่ซื้อ Ford Everest ไปเนี่ยส่วนมากก็ชอบไปแต่งชอบไปเปลี่ยนล้อที่มันกว้างขึ้นพอมันกว้างขึ้นระบบการทำงานมันก็เพี้ยนก็เลยงั้นก็เลยตัดทิ้งไปเลยดีกว่านะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของตัว คอม้าอลูมิเนียมนะอันนี้ก็ถอดไปเรียบร้อยนะครับพอลูกค้าก็ชอบไปโหลดกันใช่ไหมพอโหลดมันก็ไม่มีความหมายแล้วก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ตัดไปแล้วกันนะครับประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนตัวคันนี้ทำอะไรอีกสังเกตว่าคันนี้มีความเตี้ยๆแบบนี้ ผมเนี่ยสูงประมาณ173เซนติเมตรนะครับเรายืนที่รถเนี่ย หัวผมเนี่ยจะพอดีกับตัวราวหลังคาคุณผู้ชมดูดีๆนะ พอดีราวหลังคาแต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูรถที่ไม่โหลดครับถ้ารถไม่โหลดเนี่ยผมสูงเท่าเดิมเลยนะ173เหมือนเดิมเลยเวลาเรายืนกับรถเห็นไหมครับ หัวผมเนี่ยมันยังไม่เท่ากับไอตัว ราวหลังคาตัวนี้เลยเห็นไหมไม่เท่ากันนะเพราะว่าคันนี้เราทำการโหลดลงมา2นิ้วคุณผู้ชมมันก็เลยมีความเตี้ยลงมาถามว่าโหลดเพื่ออะไรทำไมต้องโหลดอ่ะนะครับ ดูก่อนนะครับเวลาลงรถนะอันนี้คือโหลดแล้วเนี่ยเวลาลงรถปกติจะบอกว่าไม่มีใครหรอกส่วนน้อยเลยนะ ไม่มีใครที่จะเหยียบอันนี้ก่อน น้อยนะครับผมคนนึงแหละใช้เอเวอเรสต์อย่างเงี้ยเวลาผมลงเนี่ยผมไม่ได้เหยียบอันนี้ก่อนนะผมเปิดปุ๊บผมลงอย่างนี้เลย นะครับซึ่งถ้ารถเดิมๆมันสูงเนี่ยก็ต้องเหยียบอันนี้ก่อนอาจจะเหยียบพลาดอยู่แล้วได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของการโคลงในห้องโดยสาร เอเวอเรสต์เนี่ยเป็นช่วงล่างที่ดีอยู่แล้วคุณผู้ชมเป็นช่วงล่างวัดลิงก์ที่ดีอยู่แล้วนะครับจะบอกว่ามันดีอยู่แล้วช่วงล่างเดิมแต่มันก็มีความย้วย ความโคลงอยู่นะแต่ก็ดีสุดในบรรดา segment นี้ผมบอกเลยว่าดีสุดในบรรดา segment นี้แน่นอนนะครับ ไม่ได้อวยนะเราขี่มาทุกยี่ห้อนะผมขี่มาทุกยี่ห้อนะครับนะ Fortuner ผมก็ใช้มาแล้วนะ Mu X ผมก็ใช้มาแล้วนะครับนะผมใช้มาหมดแหละนะครับถึงบอกได้ว่ามันต่างกันตรงไหนอะไรยังไงถามว่าไอ้เนี่ยตัวเนี้ยมันห้องโดยสารมันไม่โคลงสุดแต่เครื่องเนี่ยมันไม่ได้แรงเหมือน Fortuner ไง Fortuner มันแรงไงเอเวอเรสต์มันแรงแบบผู้ดีอะแรงค่อยๆไปไม่ได้กระโชกกระชากเหมือน Fortuner อะไรเงี้ยนะครับทีนี้เวลา นั่งแล้วมันโคลงเนี่ยนะครับก็จะมีอาการเวียนหัวทีนี้ลูกค้าที่ขับรถประเภทนี้ก็จะขับรถยุโรปเยอะ เน้นติดเขาเรียกว่าติดการขับเหมือนเดิมคือขับขี่แบบเดิมพฤติกรรมเดิมนะครับทำให้การขับขี่ข้างในแล้วคนนั่งมันโคลงก็เลยเป็นโหลด2นิ้วเพื่อให้ลดอาการโคลงลงแล้วก็ทำให้รถมันมีอาการกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับในการโหลด2นิ้วเนี่ยเพราะลูกค้าเอาจริงเนี่ยแต่งสภาพนี้เขาไม่ออฟโรดอยู่แล้วครับนะเพราะว่าการไปออฟโรดเนี่ยลูกค้าก็มาซื้อแรปเตอร์ซื้อตอนเดียว short wheelbase ไปใช้อยู่แล้วนะครับ ล้อคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อเวกคุณผู้ชมเป็นเวก flow forming ตัวนี้เป็นล้อราคาแพงนะครับเป็นล้อแพงมากนะตัวเวกกว้าง10นิ้วนะครับเป็น flow forming มีน้ำหนักเบาไม่ถึง10กิโลนะ1ล้อนะครับใส่ยางไปแล้วเนี่ยวงหนึ่งเนี่ยนะประมาณ30โลนิดๆนะต่อวงนะครับก็ถือว่าเบานะแล้วก็คันนี้เนี่ยใส่ยางเป็น275นะเป็นโตโยตัว AT ก็มีให้เลือก RT กับ AT ถ้าต้องการความเงียบก็มาใช้ตัว AT เนี่ย AT มันบอกเลยนะว่า traction ได้ A เลยนะ ถ้าใครไม่เคยสังเกตเนี่ยค่า traction คือ A traction คืออะไรครับคือการยึดเกาะถนนได้ A นะเทียบเท่ามิชลินไพเมซี่ SUV ยางทางเรียบเลยนะค่าความหนึบเขานะครับแล้วคันนี้เปลี่ยนเบรกใหม่เป็นเบรก Brembo custom นะครับเป็น 21Z ใส่สีส้ม จานหน้าเนี่ยเป็นจานขนาด 410 มิลนะเพราะว่าจานเดิมมันอยู่ที่ 445 มิลคันนี้เปลี่ยนเป็น 410 มิลก็ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ใส่ปั๊มเบรกที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้มันเบรกได้ดีขึ้นนั่นเองบางคนถามว่าใส่เบรกเพื่ออะไรนะครับ ก็จะเจอคำตอบเยอะมากอย่างเช่นว่าอ๋อใส่แล้วมันสวยขึ้นครับพี่มันเบรกดีขึ้นนะมันเบรกนู่นนั่นนะครับแต่จริงบอกว่าการใส่เบรกพวกนี้นะครับข้อดีมันคือมันทำให้เราเนี่ยระยะเบรกสั้นลงเช่น100เนี่ยถ้าเบรกให้เหลือศูนย์เลยอาจจะใช้เวลาประมาณแบบเบรกเดิมนะอาจจะมาสัก6วินะครับนะสมมุตินะอันนี้อาจจะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 วิซึ่งมันก็สามารถล่นนะครับในการที่เราจะต้องปะทะหรือ ไปเจออะไรได้อีกเยอะนะครับแค่เราเบรกอยู่เพียงครั้งเดียวผมบอกเลยว่า มันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับใครเคยใช้มาแล้วก็มาแบ่งกันปันประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับและคันนี้เปลี่ยนไซส์ยางใหม่คุณผู้ชมปกติ Everest Platinum มันคือขอบ21นะ21นิ้วประมาณนี้ แล้วใส่ยางเป็น275อันนี้เราเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนยางใหม่ออกมานะครับเป็นไซส์นี่265 55นะครับ ถามว่าทำไมลูกค้าถึงต้องเปลี่ยนล้อแม็กจาก21เป็น20ต้องบอกว่า1แหละในประเทศเราเนี่ย ร้านยางทั่วไปคุณผู้ชม เขาไม่ค่อยสต็อกยาง21นิ้วนะ ใครสต็อกเนี่ยผมบอกเลยว่า ทุนจมนานมากเขาจะสต็อกกันแค่ขอบ18ขอบ20ที่มันมีเลยอ่ะมันหาง่ายนะครับคนใช้กันเยอะแต่ถ้า21เนี่ยสมมุติว่าลูกค้าขับพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปเที่ยวที่น่านอย่างเงี้ยไปบนภูเขาดอยภูคานะครับยางแตกขึ้นมาต้องหายางเส้นใหม่มีเงินซื้อเปลี่ยนเลยเปลี่ยนยางใหม่เลย เรามีเงินซื้อครับแต่ร้านไม่มียางให้เราเขาก็มีเงินสั่งนะร้านอ่ะแต่เขาสั่งไม่ได้เพราะว่าต้องรอของใช่ไหมครับก็ต้องสั่งก็ต้องเสียเวลารอลูกค้าก็เลยอ่ะเปลี่ยน20ไปเลยจบๆนะเวลา service อะไรมันง่ายขึ้นแล้วก็ใส่ยางแบบนี้ปุ๊บโหลดแบบนี้ปัญหาคืออะไรติดซุ้มครับนะบางคนเขาบอกว่าไม่ต้องไปปาดซุ้มนะมันขับได้เนี่ยเห็นไหมไม่ติดไม่ติดครับจอดเฉยๆไม่ติดหมุนไปก็ไม่ได้ติด แต่มันจะติดตอนที่เวลาที่เป็นทางพื้นต่างระดับครับพื้นต่างระดับอย่างเงี้ยแล้วเราขี่อ่ะแล้วเราหมุนล้อนะติด 100% ครับนะอันนี้เราก็ทำการปาดซุ้มเย็บซุ้มให้เรียบร้อยนะครับงานดีสวยงามเพราะว่าทำมาบอกเลยว่าทำมาเป็นพันๆคันแล้วนะจากเกษตรนวมินทร์นะครับ คันนี้จะสังเกตว่าไม่มีในส่วนของตัว กันสาดครับคุณผู้ชม นี่ลูกค้า request มาว่าพี่ไม่ติดกันสาดนะครับผมจะบอกว่ากันสาดเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับจริงๆเนี่ยเมืองนอกเวลาเขาทดสอบกันเนี่ยเรื่องหลัก aerodynamic อ่ะเขาไม่ได้เอากันสาดมาใส่ด้วยนะรถยนต์อ่ะนะครับมีประเทศเราอ่ะที่ใส่กันสาดกันกับไม่กี่ประเทศนะครับแล้วมันน่ารำคาญผมมาขี่เองด้วยมันจะมีเสียงแบบฟึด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 บริเวณหูเราเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ ดูตรงนี้ครับรถฟอร์ดเป็นแบรนด์เดียวนะที่ในรถประเภทนี้ที่เป็นฝากระโปรงอย่างนี้ ฝากระโปรงที่เป็นลู่ลมอย่างเงี้ยเป็นแบบร่องๆอย่างเงี้ยเวลาลมมันวิ่งผ่านนะครับมันจะวิ่งผ่านบริเวณนี้ขึ้นมาแล้วไปโดนกันสาดพอดีพอมันโดนปุ๊บมันก็เลยมีเสียงไงที่ลูกค้าบอกว่าเนี่ยเห็นถามในขับเยอะเลยขับ120ทำไมมันมีเสียงในหูด้วยนั่นแบบรำคาญดึงกันสาดทิ้งครับนะครับปัญหาทั้งหมดนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยติดกันแล้วนะครับ ช่วงล่างหลังที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็น Wildlink คุณผู้ชม แล้วก็ด้านหลังก็เปลี่ยนเบรกใหม่เป็นเบรก4 pot เบรกเดิมเป็น2 pot เปลี่ยนด้านหลังเป็น4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะครับบางยี่ห้อใช้ไม่ได้นะติดแค่สวยๆเฉยๆอันนี้คือติดจริงๆใช้งานจริงเลยนะครับ set up มาเรียบร้อยบอกเลยว่าเราทำตั้งแต่มีปัญหาจนปัญหาหมดไปแล้วนะครับ และสังเกตตรงนี้ครับอันนี้ไม่ใช่สีขาวที่แบบติดนะแต่อันนี้คือเป็นสีขาวที่ติดไว้เพราะมันเป็นแบบดำเงาก็เลยติดไว้จะบอกว่ารถฟอร์ดอะ สังเกตไหมรถฟอร์ดจะไม่ค่อยเห็นฝุ่นติดกระจกหลังนะไม่ค่อยมีเพราะอะไรครับเพราะตัวนี้มันจะมีส่วนของตัว cover window ด้านหลังนะครับเขาป้องกันเนี่ย อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนไปอบรมที่ Ford Thailand มาเขาก็บอกว่าตัวนี้มีหน้าที่คือทำให้ฝุ่นเนี่ยมันไม่ม้วนเข้าไปติดบริเวณหลังกระจกอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามิน่าล่ะคนขับเอเวอเรสต์เราขับไปกอเซโลอ่ะผมเจอเอเวอเรสต์ทำไมเอเวอเรสต์มันข้างหลังมันสะอาดจังเลยว่าไม่มีฝุ่นเกาะก็มีแต่มันน้อยนะครับเพราะไอ้ตัวนี้มัน cover ไว้ด้านหลังอยู่นะครับทีนี้ด้านหลังแพลตินัมก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นแบบคำว่าแพลตินัมแล้วก็ไฟ signature ออกเป็นรูปมัสแตงแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวท่อที่เป็นทรงท่อหลอกแบบนี้ไว้ข้างหลังทำเป็นสีดำนะครับทีนี้มาดูด้านในกันนิดหนึ่งนะครับด้านในความพิเศษของแพลตินัมคืออะไรครับในส่วนของตัวเบาะหลังเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าเบาะหลังมันสามารถพับราบแบบนี้ได้เลยเอาที่นอนมานอนได้นะมานอนเรียงวางได้เลยนะครับแล้วก็ตรงเบาะผู้โดยสารนะที่โช้ควางอยู่ตัวนี้มันจะเป็นเบาะที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยอันนี้โคตรเจ๋งเลยนะครับ ตัวนี้ทีนี้มาดูฝั่งคนขับนิดนึงนะครับนี่พอเรามาฝั่งคนขับเราจะเห็นเต็มๆเลยนะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าถุงลมนิรภัย7จุดคุณผู้ชมแล้วก็มีส่วนของตัวเบาะอุ่นเบาะเย็นนี่ให้ดูอันนี้คือมันเป็นรูๆอย่างเงี้ยเบาะหลังก็มีนะลูกเรานั่งเนี่ยมันเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้ก็เย็นก็อุ่นเหมือนกันด้านหลังนะครับ ทีนี้พอขึ้นมานะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าคุณผู้ชมแล้วก็มีสิ่งที่มันแตกต่างจากตัว Wildtrak ทั่วไปคือมันจะมี member ให้นะครับไม่ใช่ member แบบคาเฟ่อะไรกันนะมันเป็น member ปรับระดับครับอันนี้คือเราขับเองเซตไว้เบอร์1เซตเบาะประมาณนี้อันนี้เบอร์2ภรรยาขับอันนี้เบอร์3ลูกขับอะไรเงี้ยแล้วก็เซตเบาะไว้ปรับไว้นะครับมันก็จะทำงานเองเวลาลงรถมันก็จะถอยเบาะให้เราเพื่อลงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับนะเวลาหมุนอะไรเงี้ยมันจะเบามากๆและพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยอุ่นครับ สามารถอุ่นพวงมาลัยได้นะครับนะตัวนี้เป็นพวงมาลัยอุ่น คือพวงมาลัยจะไม่เหมือนกับตัวพวงมาลัยของตัวที่มันเป็นพวก Wildtrak ทั่วไป จะเป็นแบบอุ่นเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาดูข้างในเดี๋ยวขออนุญาตถือกล้องให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวพวงมาลัยเราสามารถปรับตรงไหนได้นะต้องมาปรับตรงนี้ครับนี่แล้วกดปรับตรงนี้ เนี่ยจะมีรูปพวงมาลัยนะครับเราสามารถกดตรงพวงมาลัยปุ๊บมันก็จะร้อนอุ่นขึ้นมาให้เราเลยเบาะจะเอาเป็นเบาะเย็นเบาะอุ่นนะเบาะร้อนเลือกได้ครับ นะมันจะปรับให้เราเองนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto แล้ว ที่ Platinum มีแล้ว Wildtrak ไม่มีคืออะไรครับคือในส่วนของตัว Navigator ติดรถครับ เนี่ยไม่ได้เอามือถือมาเชื่อมอะไรเงี้ยตัวนี้มันมีมาให้เลยคุณผู้ชม คือดูได้เลยอ่ะค้นหาตำแหน่งเราจะไปไหนนะครับแต่ข้อเสียคือต้องเอามาอัปเดตบ่อยๆนะ มาอัปเดตบ่อยๆนะครับนะไปชลบุรี ชลบุรีไป70 กิโลจากเกษตรนวมินทร์ไปนะมันก็จะทำงานเหมือน Apple CarPlay อ่ะ นะครับ ผมกดนำทางสิ เห็นไหมครับ
กรุณาขับตามเส้นทางแนะนำ
มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะมีตรงนี้ให้ด้วยเนี่ย บนข้างหน้าเราเนี่ยบอกว่า80 เมตรตรงไปเห็นปะให้ตรงไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วกราฟิกมันแจ๋วดีนะเห็นปะ กราฟิกเป็นรูปตึกรูปอะไรอย่างเงี้ยดูแบบชัดเจนดีอันนี้มีให้เฉพาะแพลตินัมแล้วก็ตัว 3,000 V6 ทุกรุ่นนะครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบ นี่ e-shifter เล็กๆแบบนี้ครับสามารถเข้าเกียร์ธรรมดาบวกลบได้นะครับบวกลบได้ก็มีลูกค้าผมบางคนไปเปลี่ยนพวงมาลัย Raptor มานะครับเพราะว่าเขาบอกเวลาไปออฟโรดอ่ะจะต้องเอามือขวามาจับพวงมาลัยมือซ้ายมาเปลี่ยนเกียร์ไม่ถนัดต้องการเอาแบบ paddle shift อย่างเงี้ยง่ายดีนะครับจริงๆอันนี้ฟอร์ดเขาน่าใส่มาให้นะไม่ได้ใส่มานะครับระบบขับเคลื่อนเป็นระบบ 4A มีมาให้ด้วยไหม 4A ตอนนี้เป็น 2H อยู่คือการขับเคลื่อนมันง่ายมากมันไม่ต้องมายุ่งยากบางทีคนไม่ต้องรู้เรื่องรถครับแค่หมุนอย่างเดียวคือเราหมุนเนี่ยมันจะขึ้นภาพกราฟิกหน้าจอแบบนี้มาให้เราเห็นไหมครับถนนลื่นลากพ่วงมุดผมไปโหมดถนนลื่นอ่ะปุ๊บ มันก็จะปรับมาที่ 4A ให้เอง มันจะแบ่งการทำงานให้เองนะครับเอาจริง 4H เนี่ยแทบจะหมดความหมายแล้วนะมี 4A เอาจริงนะ 4H แทบจะหมดความหมายแล้ว <laughs> นะครับนะแล้วหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปจะเป็นสีประมาณนี้คุณผู้ชม ทีนี้ครับในส่วนของตัว 4 ตัวด้านบนจะเห็นว่าใครเคยซื้อมาแล้วนะก็มาดูก็ได้นะครับคำว่าอันนี้คืออุณหภูมิอะไรตัวอุณหภูมิ ตัวน้ำยาหล่อเย็นใช่ไหมครับแล้วก็นี่คือ AdBlue จะเหลือเยอะเหลือน้อยนะครับอันนี้คือระบบเทอร์โบนะบาร์เทอร์โบเท่าไหร่น้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลลิตรนะเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้โดยกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับแล้วก็เลื่อนตั้งค่าเลือกค่า My View ได้ใหม่นะครับหรือจะเลือกตั้งค่าหน้าจอใหม่ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับเนี่ยระบบตรวจจับลมยางอะไรเขามีให้หมดนะครับแพลตินัม ว่าจะให้ยางมันอยู่เท่าไหร่อันนี้มันเป็น 2.7 อยู่เป็นปอนด์นะต้องเปลี่ยนมาเป็น PSI นะครับก็จะขึ้นค่าใหม่นะเนี่ยระดับ AdBlue ไม่ต้องเติมนะ AdBlue ต้องเติมหรือยังวิ่งอีกกี่กิโลเนี่ยวิ่งอีก10,000 โลเห็นไหมไม่ต้องเติม AdBlue นะครับคุณภาพน้ำมันเครื่อง เหลือ 100% ก็ไม่ต้องเติมนะครับนะก็มันดูง่ายครับมันใช้งานง่ายเนี่ยแล้วหน้าจอตัวนี้มันคือหน้าจอที่แบบเป็นเมนูควบคุมรถทุกอย่างจะอยู่หน้าจอบริเวณนี้หมดระบบออโต้โฮมีให้ก็คือเข้าเกียร์ D แล้วรถไม่วิ่งอ่ะนะครับมีให้ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่จะเปิดจะปิดตรงไหนเรามาเลือกเปิดปิดได้หมดเลยนะครับเห็นไหมระบบตรวจจับขณะออกจากซองจอดรถคืออะไรกดตัว I ดูมันก็จะขึ้นภาพกราฟิกมาให้เราดูว่าอ๋อระบบนี้คืออย่างนี้นะประมาณนี้นะครับในราคา 2,279,000 นะเห็นไหมคอนโซลเป็นแบบพรีเมียมหรูหราพร้อมไฟ Ambient Light ไฟก็สามารถปิดได้นะ Ambient Light ปิดได้หรี่ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบนะด้านในประมาณนี้ด้านบนมี moonroof ด้วยนี่สามารถกดปุ่มเปิด moonroof sunroof ได้นะครับนี่ เห็นไหมเราจะเปิดได้หมดเลยนะครับ sunroof moonroof เนี่ย ก็จะเปิดได้หมดนะครับซันรูฟ ไว้เปิดเวลาขับกลางคืนเนี่ยมันดีคือมันโปร่งตาเราบริเวณด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเคนะในตัวแพลตินัมก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้หรือคลิกลิงก์ LINE ID ผมหรือว่า LINE แอดไว้ที่ผมลงไว้ให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ